ท่านนัก golf ครับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผ้าเช็ดหน้าผ้าขนหนูทำได้นะครับ ก็คือการฝึก Impact นั่นเอง ในช่วงที่เราอยู่บ้านแบบนี้นะครับ แน่นอนฮะ Impact เป็นสิ่งที่สำคัญมากตำแหน่ง Impact ที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นอย่างที่เราเคยพูดกันไปหลายครั้งนะครับ คือน้ำหนักเราเริ่มถ่ายไปทางเท้าซ้ายนะครับ มือเรานำหน้าหัวเหล็กตอน Impact ลักษณะนี้นะครับ ชิปมาศีรษะยังอยู่ด้านหลังอยู่เล็กน้อยนะครับสะโพกเปิด นะครับ สิ่งที่เราทำได้จากการมีผ้าขนหนูอยู่ที่พื้นก็คือเราเอาผ้าขนหนูนะครับ มาพัน ทับไว้เจ้าที่หัวเหล็กเรา ลักษณะนี้ แล้วให้เราหาความรู้สึกดูครับ หาความรู้สึกในการ Impact ไม่ต้องขึ้นวงสวิงนะครับ Impact มาลักษณะนี้ เราจะลาก ไม้มาเนี่ยพยายามขืนลากไม้มาลักษณะนี้ไม่ไป มันจะเป็นความรู้สึกที่ดีมากในการหา feeling ในการเข้าลูก เหมือนคล้ายๆ Impact back นะฮะ ลักษณะนี้ดึงไปฮะ พยายามดึงหัวเหล็กไปนะครับ ดึงหัวเหล็กไปลักษณะนี้ มันจะทำความรู้สึกได้ว่า เอ้ยสะโพกซ้ายฉันเปิด มือฉันนำหน้าลูกเข้ามาตอน Impact ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ที่บ้านแล้วคุณจะได้ feeling นะครับ ลากหัวเหล็ก ลากออกไปฮะเนี่ยฮะ มือมันจะทำให้มือนำหน้าลูกแล้วมืออยู่หน้าหัวเหล็ก Impact คุณจะดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าถ้า มือลงมานำหน้านะครับ แปลว่ามุมเข้ามาเป็นมุม compress มุมกดลงมา แล้วคุณจะตี golf หาความรู้สึกในการ Impact ได้ดีขึ้น เริ่มจากเบาๆ hard swing ก่อนก็ได้นะครับ โอ้โห เมื่อกี้ความรู้สึกประมาณนี้ โอเค โอ้โห โดนแน่น โดนดี โดนเต็มมาก เพราะฉะนั้นผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดหน้านะครับ เอาไปฝึกอีกครั้งหนึ่งตอนที่อยู่บ้านนะครับ ฝึก Impact ก็ได้ ลองไปทำดูครับ